เก็บความทรงจำในไว้ใน YouTube สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาทุกคนมาเก็บผักผักที่เราปลูกกันนะครับอันนี้เป็นต้นอะไรครับอันนี้หลานชายชื่อน้องอะไรครับ
ให้น้องไอดิน
น้องไอดินครับวันนี้เป็นผักที่น้องไอดินปลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับปลูกกับพ่อกับพี่ครับ
ครับผมไหนมาดูสิอันนี้เป็นผักอะไรลูกนี่เป็นผักอะไรครับ อันนี้เป็นผักขึ้นช่ายเนาะ
ขึ้นช่ายครับ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนมาตามมา
ครับ
นะครับผมเดี๋ยว
ช่วยด้วยครับ
ขาไว้นั่นแหละครับไม่ต้องมาถือแต่อันนี้มาเลย อันนี้เป็นผักอะไรครับผักกะหล่ำปี
กะหล่ำปีครับ
อันนี้เป็นกะหล่ำปีของน้องไอดินที่ปลูกไว้เนาะ
ดู กะหล่ำปีตัวนี้ยังไม่เกิดครับ
ครับผม
ตัวนี้เกิดแล้วดูมาดูดอก
อันนี้เป็นกะหล่ำอะไรครับ
กะหล่ำ
อันนี้เป็นกะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกครับ
นี่นะครับเป็นดอกแล้วเราปลูกที่
ออกแล้ว มาดูตรงนี้ครับ
ชุมพลบุรีนะครับไหน
ใหญ่มากตัวนี้
ไหนตรงไหนครับ
ตัวนี้ใหญ่มาก
โอ้ตรงนี้ใหญ่มากนะครับผม ไป อันนี้เป็นเป็นกะหล่ำปีอันนี้เป็นกะหล่ำดอกตรงนั้นเป็นกะหล่ำปลีนะครับแต่ยังไม่ห่อนี่กะหล่ำดอกเป็นติดดอกแล้ว
ตาม ตามน้องไอดินมา
ไป
อันนี้คือ
น้องไอดินว่าตามน้องไอดินมาอันนี้คือผักสลัดนะครับ
สลัดครับ
ผักสลัดนี้ชื่อว่าผัก
อันนี้สลัด
อ่า butterhead
อันนี้บัตเตอร์เฮ
อันนี้เป็นผัก butterhead นะครับ
ด
อันนี้เป็น filet
ฟิลเล่ครับ
อันนี้เป็น green filet เนาะเอา red filet
กินฟิลเล่เรดฟิลเล่
อืม ใช่นี่ green filet นี่ red filet นะครับผมนี่
ตามน้องไอดินมา
แปลงผักของเรา
ตอนนี้ก็คือ
ตรงนี้เป็นอะไรครับตรงนี้ผักอะไร
สลัดครับ
ตรงนี้เป็นผัก กะหล่ำปลีเขียว
กะหล่ำปลีเขียวครับ
ครับผมนี่เป็นกะหล่ำปลีเขียวหรือ
ตามน้องไอดินมานี่ก่อน
หรือ ปลีเขียวนะครับเอาไปดอง
นี่ตัวนี้ก็มีครับ แต่ดอกน้อยอยู่ครับ
ครับโอ้ตรงนี้ก็ม
ดอกเล็กๆเดียว
ี
อันนี้คือเหมือนกันเลยครับ
ใช่อันนี้ก็เป็นแปลงที่มันเหลือนะครับทุกคน
นี่ครับทุกคน
นี่นะครับแปลงของเราก็จะเป็นแค่นี้ไหนโอ้อันนี้เป็นเหมือนกันนะครับผม
นี่ อันนี้ก็คือ แตงปลูกหญ้าไว้ให้น้องไอดิน หลงให้วัวตอน้
โอ ไอดินปลูกหญ้าตรงนี้ไว้ให้วัวนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูผักทางนู้นก่อนน้องไอดินไปดูผักทางนู้นก่อนไป
ตามน้องไอ โอเคครับ
ไปเลย อันนี้เรามาตามน้องไอดินไปดู
อันนี้ก็แหนแดง
โอ้นี่แหนแดงแหนแดงไว้ทำอะไรครับ
ไว้ให้ปลาปลากินดีมาก
โอ้ไอแหนแดงไว้ให้ปลาเนาะปลากินดีมากไปไปดูผักด้านนู้นกันว่ามีอะไรบ้าง
โอเคครับ
โอเค
มาตามมานี่ก่อนครับ
ไปเดี๋ยวปู่ โอเคเดี๋ยวปู่ตามไปโอเคโอเค
ตามมาตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือ สลัดนะ
โอ้
ที่มัน
อันนี้เป็นผัก ชื่อว่าแคลผักแคลใบเขียวเนาะ
ตรงนี้ก็คือ นี่ครับม่วงกับสีเนี่ยครับ
โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักอีกอีกที่หนึ่งนะครับที่เราปลูกไว้
นี่ มีม่วงอีกแล้วครับอันนี้ก็คือเหมือนกันอีกแล้วครับ
ก็จะเป็น นี่นะครับเดี๋ยวจะพาให้ดูอันนี้ก็เป็น
นี่ดู
green cos เนาะ อันนี้เป็น
นี่
ครับผม
ลูกเหมือนกันเลย
โอ้อันนี้เป็นจิงจูฉ่าย
จิงจูจ่ายแต่ใบไม่ก็เหมือน
ใช่ครับอันนี้ก็เป็น red oak ตัวนี้เป็น red oak อ่า red oak อยู่นี่นะครับนี่ red oak แล้วก็
นี่ดูครับ
green oak กำลังโตเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวพามาชม
นี่มาดูแปลงทางแปลงนี้
นี่ คือโตกว่ามืออีกนะครับผม
นี่
เออทางนู้นก็เป็นฟิลเล่เขียวฟิลเล่แดงแล้วก็ butterhead นะครับผม
ใช่ครับ
ก็
อาทิตย์
กำลังจะโต นะครับผักกำลังจะโตแล้วนี่นี่อันนี้ก็คือ
ทางนี้ก็คือ
kale kale นี้เราจะปั่นผัก
แล้ว
ปั่นดื่มทุกวันนะครับผมนี่ผัก
แล้ว
kale อันนี้เป็น
แล้ว
kale ม่วงนะครับ แล้วก็เป็น kale เขียวนะครับ
แล้วมือ
แต่สวยมากทุกคนนี่นะครับผม
ตามน้องไอดินมานี่ครับ
สวยมากๆเลยนะครับ
ตรงนี้ก็คือผักครับ ผักที่ปลูกในกล่องโฟม
นี่นะครับผม ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ
มาดูตอนนี้ครับ
ส่วนผักเล็กๆของเรานะครับผมนี่
ทุกคน มาดูนี่